มันยังไม่กดเลยนะอันน่ะเฮ้ยบอกแอลไม่กด
เอ้าก็รอมันก่อนดิมึง
อ๋อ
โอเคน้องแมนขี้แตกครับ
แนนมาแล้วสวัสดีครับ
เทียบ account นี่กูมีไหมวะ
Spider-Man Home No Way Home เดี๋ยวรอไป
เก็บใหม่นะเลือก
อย่าไปดูอย่าไปดู
รอ กูรอดูปีใหม่เลยอ่ะอีกนานเลยอ่ะ
ทำไมวะ
กูขี้เกียจไปกูรอไปทีเดียวเลย
เดอะลีเจียนคือใครวะ ใครคือเดอะลีเจียนวะ
ไม่เห็นเหรอในรูปเป็นรูป The Flash วิ่งข้าม Speed Force นะเนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
The Legion มันเป็นตัวมันเป็นตัวตีแล้วชิ่ง
<laughs> ใครวะ
ตีแบบตีคนนี้เสร็จแล้วก็ไปตีคนอื่นต่อ
เฮ้ย
วิ่งมันวิ่ง
เอ้ยตีแล้วหนีไอ้นี่ตีแล้วหนีไอ้สัตว์เฮ้ย
มันวิ่งไปตีมันวิ่งได้
ตอกแคมป์คินไอ้แรมคินว่ะเย็ดเฮ้
ของด่านเจสัน
ไอ้ชี้ด่านที่นี่นะ
เอาไอ้เหี้ย
ด่านเจสัน
ใครอยู่กับกูบ้างเนี่ย ครับ
กู
เฮ้ย พี่ซ่อมกูไม่รู้กูซ่อมก่อน
ไอ้แนนยืนนิ่งดิ
แนนมันโยนกูรู้แนนมันโยน
ไม่กูมาพอดีกูมาพอดี
เฮ้ยแนนกูอยากเห็นมึงจูห้าเครื่องอ่ะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยสัตว์กูยังล้างตูดไม่หล่นเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาดิห้าเครื่อง
ล้างตูดไปก่อน
เชื่อกูเจอเจสัน
เอ้ยกูวิ่งหาฆาตกรแล้วแนนแนนแนนหลังมึงอะ
ตัวอะไรตัวอะไร
เออเสียงอะไรวะ
คีนมันมาคีน
ไหน
นะ
มันมาคีนมันมา
มาแล้วเออ
ไหนวะ
The Fat
หลังอะไรวะ
The Fat The Fat The Fat หลังคาบ้านมึงอะ
มันไม่อยู่ไหนวะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูตกใจ มันไม่เจอใครเลยไม่เจอเครื่อง
เฮ้ยไหนวะ
อืม
เออเออจริงเลย
ซ้าย ไอ้สัตว์เดอะลีเจียนด้วย
<laughs> ดีเจียเหรอ
ทำไมบอกคีนมันรู้ว่าเดอะลีเจียนวะ
มันชื่อว่า The Legion เฮ้ยใครอะมึงใครอะขอตบตูดทีนึงก็แปะนึงก็ไปละ
กู เอ็กซ์ไวตอนแรก
อ๋อเป็นให้อ่า
มันก็ตอนแรกไอ้แอปก็รู้ว่าเป็นมือขวานทำไมพวกมึงรู้วะ
เออทำไมพวกมึงรู้กันอ่ะ
เออ
ก็มันขึ้นมา
เอ้าพวกกูไม่ขึ้นนะ
เครื่องระเบิดแถวนี้เพื่อน
ก็
ขึ้น ขึ้นขึ้นของกูขึ้นกับไอ้คินกูเล่นใหม่อะ
เนี่ย ปีเกมแม่งโกงพวกกู
ไม่ตอนกูเล่นใหม่มันก็ขึ้นนะ
ไม่เล่นของกูไม่ขึ้นนะ
เดี๋ยวกูลงไปช่วยเดี๋ยวกูลงไปช่วย
ใครมีบอลโลไทม์ช่วยกูที
เวงเวงเวงไอ้ลีไอ้เฮียลีเจียนี่ต้องเจอกู
กูมีเนี่ย กูมีแป้งอ่ะกูมีแป้งกับมีตกใจอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผีมาหากู
เอาแป้งมาปาหน้าฆาตกรดีอ่ะ
กูสู้
ใครคีนเหรอ
ใครสักคนน่าจะชิน
นิวกูจ้ะ
กูซ่อมเครื่องอะไรสัตว์ราชาออกเหล็ก
มันกลับมานะเนี่ยกูว่า
มึง
อ๋อไม่กลับ
ข้างหลังมึงสลักว่าอะไรวะ
ฮะ ไอ้ยืดยืดยืดจากแม่แล้วกูอ่านบอก
เรารักในหลวง
ไอ้สัส
ส่งพระเจริญ
เออเหี้ยเหี้ยเลยนะ
สมภาเจริญสมภาเจริญ
เห็นกูเห็นกูเห็นกูวิ่งมาแล้ว
ได้ได้เดี๋ยวกูไปช่วยคิน บุ้ยปั๊มแต้มเชลากลัว
มันวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วนะ
อย่างเอาอะกลัวไปไปไป
วิ่งไปหาคีน
มันมาแล้วแนนอยู่หลังเอา
อะไรวะ มันเอากูมันเอากูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บัว
คีนอยู่ไหน
เอ้ยทำไมมันวิ่งมายังอ่ะ
เออมา ราชาออกเตะคนนี้สัมผัสได้
แนนจูไปก่อน
มันกำลังมานะขอหาเครื่องขอหาเครื่องขอหาเครื่อง
ไม่ใช่กูปีนทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงโดนดึงทำไมเนี่ย
ไอ้เหี้ยมือลั่น ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย เครื่อง
ปั่นรอแล้วกัน
เนี่ยกูจะกดวิ่งกูไปกด spacebar พวกตาย
นี่แน่เดี๋ยวกูซ่อมให้เดี๋ยวเซคิวให้
อันนี้เราจ้า มาเร็วๆกูไม่หนีไปไหนหรอก
เฮ้ยมานี่ดิไอ้สัตว์มานี่ดิไอ้เหี้ยใส่หน้ากากเราคิดว่าเท่เหรอ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไอ้สัสเออแน่จริงถอดหน้ากากแล้วตีกู
เออแน่จริงถอดหน้ากาก
โอ้ย
โอ้คิดว่าเก่งเหรอไอ้สัตว์
เดี๋ยวเพื่อนกูครับ
เนาะ เบนสอนสั่งสอนมัน
เออเดี๋ยวกูสั่งสอนเองไอ้เหี้ย อ้าวหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่
มาเร็ว มาตามมึงไปอยู่
เออตรงจากเวียดนามมาแล้วไปละบาย
มันมา ไอ้เชี่ย กูมีทางหลังไปหนีไปเลยหนีไปเลย
ทิ้ง
มึง
กูมีทางหลังไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออแทงให้โดนล่ะ
ใคร
โดนตัวไม่โดนหรอก
มีใครอยู่แถวๆนี้ไหม
โดนโดนโดน
เออบ้านที่ปั่นอยู่
เอ้ยกูอยู่ไกลแนนกู
ไม่ใช่ปีน
รอดไหมรอดไหม
รอด
กูให้มั่นใจ
ขอจูห้าปี
กูซ่อมเครื่องอยู่กูซ่อมเครื่องอยู่เพื่อนกูซ่อมเครื่อง
เออซ่อมไปเลยราชาก็เลยคนใหม่กูให้ตำแหน่งมึงแล้ว
มีใครอยู่เครื่องเก่าปะมีใครอยู่เครื่องแรกที่
เฮ้ยเฮ้ยมาหากูเออ
แนนอยู่ไหนแนนมึงจุกเหรอ
กูเออ
ไอ้เชี่ยกูเอาอีกแล้วกูเอาอีกแล้วกูเอาอีกแล้ว
โอ้ โอ้ไม่นะ
กูสาใช้ไอ้เชี่ยไม่กูเจอไอ้เชี่ยนี่กูออกเลย
ฮะ
ไอ้เหี้ยเลือดกูไหลเยอะชิบหายเลยเพื่อนกูจะตายปะเนี่ย
ไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว
ว่าเป็น
ไอ้ไม่ ไอ้เชี่ย ปั้นใจนะปั้นปั้น
ไอ้เหี้ย
มันไม่หา
อยู่ไหนวะ
ใครเข้าเฟสสองวะน่ะ
มึง
อุ้ยเสร็จสองเครื่องอุ้ยอุ้ยอุ้ยงง
อุ้ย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 โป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 
มันวิ่งไปหาใครวะ
สุด กูรู้แล้วว่าตานี้ใครแม่งจะเป็นคนไป มาอยู่กับเบนซ์มาอยู่กับเบนซ์มาช่วยกูเลย
ไอสัตว์ไม่ใช่
ส่งตรงจากมาเก๊าส่งตรงจากมาเก๊าไอ้เหี้ยมาเก๊า888มึงจักไหมไม่ใช่ก็ได้
ไป
ไปไปไปทั้งวันนะกูทั้งวันนะหาไม้ก่อน
ไอ้แนนมึงเจอโทเทมยัง
เหี้ยไม่มี
เบนเบนเบน
เพื่อน มึง
มึงเอามาหน่อยเดี๋ยวกูตายแล้ว
วิ่งเข้าไม้นะ
พุทธพระธรรมสงฆ์ช่วยลูกด้วย
กูให้วิ่งเข้าไม้นะ
ไอ้เหี้ยมันเจ็บกูวะ
คุยพระธรรมพระสงฆ์กูนั่งเครื่องอยู่
มึงเป็นขาแมงมุมไง แทงหลังไปดิไอ้เหี้ย
ถึงได้ไงไอ้เหี้ย
ไอ้แนนอีกแล้วเอ้ยแนนตายเลย
เอาแล้วแพ้ไปแล้ว เร็วไม่เป็นไรเอาถือตานี้กูเป็นคนเสียสละ
ใครยังไม่ขึ้นสักเฟสแม่งเอาดิ
กูหาเครื่องอะนะกูหาเครื่องอะนะ
มีใครอยู่บนบ้านปะ
เร็วๆไปปั่นเลยปั่นเลย อุ้ยกูไม่มีโทเทมไม่ได้ใส่โทเท
เครื่องบนบ้าน
มีใครอยู่บนบ้านปะ
มนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไม่มีไอ้เหี้ย
มีคนขึ้นไปบนบ้านแล้ว
บ้าน
ไม่มีใครเลย
เอาแนนไปสวรรค์แล้วเอา
มีใครอยู่ใต้ดินปะ
มันอยู่คนละฟากกับมึงเลยเบน
มีใครอยู่ใต้ดินปะ
คนละฟากกับมึงเลย
มีใครอยู่ใต้ดินปะ นี่กูว่าไม่มีแน่ๆเลย
ไอ้เหี้ยมาหากูว่ะ
แอปอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงประตู
ประตูไหนวะ
คินโดนคินโดน ใช้ไม้อีกใช้ไม้อีกอ๋อมันไม่
เห็นเหลือง
เอามันไม่ตามกูฮัลโหล
เห็นแล้วมันไม่เห็นละ
กลางไปเบน
มันเหมือนหันมาแล้วนะ
กูร้องจะตายหายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเหมือนจะตายจริงๆไอ้สัตว์
เฮ้ยใครวิ่งมานี่วะ เฮ้ยใครวิ่งมานี่วะ เฮ้ย
คิน เบนอยู่ไหน
ใครวะ
ลงใต้บ้านคินหา
อย่าลงอย่าลง
ที่ลงใต้บ้าน
เออมึงลงมาได้เว้ย แอปอยู่ไหนอะ
อ๋อไม่นี่หว่าไอแอฟอยู่ใต้บ้านใครอยู่ใต้บ้านกันเนี่ย
เอา เอาไอ้เหี้ยใต้ไหนใต้เดียวกูไม่ได้
เจ็ด มันไม่แน่ใจ เออคินบ้านหลังนั้นแหละเข้าไปเข้าไป
บ้านหลังไหน
ไอ้เหี้ยเข้าไปด้านหน้าก็ได้เออหลังนี้แหละเข้าไปเข้าไป
บ้านหลังนี้เออ
มีรูปพ่อรอก้าไม่เป็นไรหรอก
เข้าไปลงหาที่ลงใต้ดิน
อยู่ตรงไหนวะ
มึงมั่นใจเลยว่าตรงนั้นน่ะ
เอาเหี้ยบ้านคนละหลังกันโทษโทษอันนี้มันชั้นบน
คนละ มันหลัก เฮ้ย
ไม่เป็นไรมึง
พี่บ่าว
ออกไปหาเลย ไอ้เหี้ยเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมึงเดี๋ยวกูพาหาบ้านไปมึง
ใครลากมานี่
บ้านสักหลังหนึ่งที่มันเข้าไปได้อ่ะเอ้ยหลังนั้นแหละหลังนั้นแหละ
ใครลากมา ใครลากมานี่
ไอ้ไม่มึงเห็นเครื่องป้ามึงวิ่งไปหา
มึงไปจู้ไปเฮียกูจะซ่อมก่อนเดี๋ยวค่อยมา
ทางเครื่อง
มึงจะลากมาพ่อไงสัตว์ทรงพระเจริญไอ้เฮีย
มึงเพื่อนจะตายแล้ว
อีน่าจะฆ่ากูไอ้สัส
ไหลลากอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์
มึงไปหาเครื่องสีเหลืองๆอะเข้าไปเลยหาบ้านสีเหลือง
ไม่ต้อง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 เราหายเครื่องเลย
ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ เออโอเคมันจะเสร็จแล้ว
ไอ้เครื่องอีกเครื่องนึงอยู่ไหนวะเฮ้ยรีบซ่อมให้มันเสร็จดิมันอยู่ใกล้กูมาก
เบนซ์กูสัมผัสได้ถึงความตาย
ไปไกลมาก
อะไรนะ
เบนซ์มันกำลังมากูยินเสียง
ไม่งั้นเห็นเครื่องอะมึงวิ่ง
กูเจอเครื่อง
ไป ตรงนั้นก็ได้
เพื่อน มึงออกมาได้ยัง
กูมี กูมีเซนส์กูมีเซนส์
อะไร
เซนส์สายยา
กูไม่เซ็นนะ ดันชีเมตา
เฮ้ยมันหยุดมันอยู่ไหนวะแล้วไม่เห็นเหรอห่วย
โอ้ย ไม่เอ้ย
ไอ้เหี้ยแล้วไฟรถตำรวจไม่
มาไอ้ผีเหี้ยมากูกับมึงตรงนี้เลยเหี้ย
หลอกกูชิบหายอ่ะ
มาดิมา เอาไหม
มาเ
เอาดีเอาดีเอาดี
อ่ะ
พื่อนกูไอสัตว์เพื่อนกูโปรแลนด์มึงจากไหนแวนโดแวนโดคินคอแวนโดยิง
มา
เอาดีเอาดีเอาดี
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูนั่งดู
ไม่เอากูแล้ว
ไอ้เหี้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มาไอ้กูจุกให้เป็นปีแล้วเนี่ยเพื่อนมาลูก
ได้ซ่อมอยู่กลางซ่อมอยู่กลางซ่อมอยู่กลางซ่อมอยู่
เออ
มันวิ่งแล้วมัน
วิ่งแต่
คินวิ่ง
วิ่งแล้ว
มันวิ่งแล้วมันออกวิ่งแต่ไม่เป็นไรชินทันแน่นอนมันทันแน่นอน
คินขอจุก2
มันวิ่งแล้ว
ปีนะเอามา2 ปีอ่ะ
ทัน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 
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
เข้าหน้าต่างก็ได้หรือว่าไปไม้ก็ได้ไปตรงไม้ก็ได้
เอา เอาเอา เอาเอาเอามันไปแล้วมันไม่เล่นกับ
มันวิ่งไม่ได้ละมันไม่เอาละ
คินมานี่มานี่
กูเฮ้ย
มานี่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 
เออ
มานี่เห็นกูไหมเนี่ย
ไอ้ว่ามันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเสียงมันดังขึ้นเรื่อยๆวะ
มานี่มานี่
โอ้ยกูเองกูไปแล้วคน มาดิส้นตีนมึงเจอกู มากู
ไปแล้วไอ้เหี้ยเหมือนกูเลยตัวเหมือนกูเลยตัวเหมือนกูเลย
มึงออกไปกู
ฮะยังยิงไม่เสร็จ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้หิวหิวหิว
แฮปปี้มึงทนไว้มึงยังเฟสหนึ่งอยู่ลูก
เออกูแทงมันน่ะมองหน้ากูกูมองตากูไปไหนมึงมองตากู
ใช่
เหี้ย
มันไปแล้ว
บังคับฆาตกรเฝ้าด้วยว่ะเย็ดเค
มันมาหาพวกเธอแล้วนะ
ช่วยหน่อย
ไอ้เหี้ย
มันมามันหากู
เออเออ ไม่เป็นไร คิงมึงไปปั่นก็ได้
เสียงมันเหมือนแบบ
ปั่นเครื่องปั่นอยู่ไหนวะแถวนี้ใช่ไหม
นี่แต่เครื่องปั่นอยู่ตรงนี้ก็มีนี่เครื่องปั่นมันอะปั่นอยู่ตรงนั้น
นี่ไง
วิ่ง
แต่มันใกล้ฆาตกรเกิน แต่ไม่ได้ปั่นเถอะ
มันอยู่ข้างหลังอ่ะเออ เป็นซี่มีบอลชามไหม
ไม่มี
ไปละ
ที่กูทำระเบิดบ่อยๆดีกว่า
มันไล่ใครไปวะ
เคนฮิวกูหน่อย
จริง
เคนมาฮิวกัน
มันอยู่ไหนได้ยินเสียงหัวใจเต้นดังมาก
ๆมันไล่นะมันไล่ อ่ะหิวเลยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แป๊บนึงไอ้เหี้ยหัวใจเต้นไอ้สัส
เดี๋ยวกูนี่ที่ตัวคุง
ฮิวแบบสตาร์เบิร์สตีไปเฮีย
มัน ไอเบนอยู่
มันอยู่ใกล้มาก
เร็ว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 ตายแล้ว
มันไล่เบน
อ่ะสุดท้ายจะเฮ้ยเคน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 
มันไม่เห็นแล้วพี่
เคน
มันไล่เบนอยู่
แล้วแล้วแล้ว
ความตาย
มันมา ยัง มันอยู่กับเบนมันอยู่กับเบนไม่เป็นไรพวกมึงเล่นเลยพวกมึงเล่นเลยเบนเบนล้ม
พี่มันอยู่ใกล้ใกล้เรามาก
เอ้ยเป็นลมเออ
เบนล้มตัวไม้เบนล้มตัวไม้
เฮ้ยซ้อม
แอบแอบแอบไว้ซ่อนซ่อนซ่อนรอช่วยเพื่อนรอช่วยเพื่อน
อยากโดนโมลิว่ะอยากโดนโมลิว่ะ
มึงคิดว่าเนียนปะวะ
อยากโดนโมลิว่ะ
ก่อน
เฮีย
มองหน้ากูมองหน้ากูมองหน้ากูไอ้สัตว์
ไม่ไม่มันไม่รู้มันไปหาคีนมาหาคีน
แล้ว
ช่วยเลยช่วยเลย
รีบดึงมันดิ
เร็วนี่เร็วนี่เป็น พ่อครับไอ้สัตว์
เอา ไม่เป็นไรอันเบนเบนไม่แทงหลังเบนไม่แทงหลังเบนยังเพลอยู่
พระอานนท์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 
กินกินกูขอแทงคอมึงได้ไหม
พวกมึงกลับไปปั่นเครื่องเดิมพวกมึงกลับไปปั่นเครื่องเดิมเบน
พระอานนท์พระอานนท์ เฮียตายแน่นอน
โอ้โหเย็ดแม่
มีแทงหลัง
เฮียไม้มาแล้ว
เบนมีแทงหลังไม่เป็นไรพวกมึงปั่นพวกมึงปั่นปั่นต่อเลย
กูมีไม้เอ้ยกูมีไม้เฮียอะไรล่ะ มึงดูการแทงหลังกูเว้ย
ปั่นต่อเลยปั่นต่อเลย
เย็ดเค เย็ดเค
เอาว่ะเออ ไปบล็อกเพื่อนเลยบล็อกเพื่อนเลย
ใครก็ได้ที่ยังไม่โดนตีอ่ะ
จะพังอ่ะ
สอนวิ่งวิ่งตามฆาตกรไอ้เหี้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วระวังระวังนะระวังระวังนะ อย่าให้มันตีอย่าให้มันตี เผื่อมีโนวัน
เอ้ามีโนวันเหรอ
เผื่อมีเผื่อมี
เดา เดาไว้
อย่าให้มันตี
มีโนวันกูมีซัมบอดี้อ่ะ
วิ่งตามกูมาแล้วเพื่อนที่หาย
กูมีซัมบอดี้อ่ะ
ไอ้สัส ใครเจอวะไอ้ชินเหรอ
มาดิไอ้เปรต
เออเล่นเล่นกับมันตรงนั้นแหละ
เออเรื่องมันเลย
มีข้ามมีข้ามอีก
ว้าว
S O S
โอ้
T เลย
เอาไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นมันมึงจะข้ามทำไม
เอานี่ใครครับ
ไม่มีไม่มีรางวัลไม่เป็นไรเปิดเปิดเลย ไปรอช่วยไปรอช่วย
โอ้เจ็บคอไอ้เหี้ย
ทำไมกูไม่เห็นทำไมกูไม่เห็นโดนสองวะ
โคตรเจ็บคอเลย
รอกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฝ้าไหมเฝ้าไหม พ่อไหม
เบนซ์สบายไหมสบาย
เอาแล้ว กูแล้วเพื่อน
ดูก่อนดูก่อน
เออขอบคุณที่นวดหลังกูนะ
ลา
ชอบไหม
เว้ยเพื่อน
ก่อน
เฝ้าเฝ้ามันอยู่แถวนี้แหละมันวนเวียนแถวนี้แหละ พวกมึงส่งคนมาช่วยคนนึงแล้วอีกคนก็เปิดประตูไป
มันอยู่แถวแถวกูเลยอ่ะ อย่ามาช่วยกูจริง
เพื่อนต้องไม่ทิ้งกัน
แต่ทิ้งมึงไปแล้วอ่ะ
โอ้ย แอปกลับไปแล้วแอปกลับไปแล้ว แอปกลับไปแล้ว
กลัวไอสัตว์ เซียนกงจากมาเก๊า
ทันไหมมึงว่า
มึงคิดว่า99ยัง
ทันเข้าไปเลยเข้าไปเลยไปเลย
มันวิ่งไปเอ้ยมันไม่ไปว่ะไอ้สัส
ไปเข้าไปเลยไอ้เหี้ยคีจะปิวแล้ว
วิถีแนนว่ะโอเค
มองหน้ากูมองหน้ากู กูไปแล้วครับ
ไอ้เหี้ยแล้วก็มีคนล้มอ่ะ
หาย
เออคีนได้อยู่ได้อยู่เอาไม้
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โอ้ย
อีกแล้วมา
ไปฉายสองหน้าดิ
เบนไปเลย
ออกไปเลยเพื่อน
เบนไปเลยเบนไปเลย
ไปฉายสองหน้า
มันจบละ
เว้นเปิดทั้งสองประตูแล้ว
บายไอ้เหี้ย
ไอ้รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวเรามาจูเรามา
ไอ้เหี้ยนี่จับคอมัน เลย
JK กันอยู่นะก็
อ่า
แม่งโคตรเกลียดเหี้ยแม่งเห็นตู้ซ่อม
เอาเบนอยู่ไหนกูเปิดประตูนะ
ไปเลย
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดเลย โอ้ยมีคนเสียสละสองคน
เนี่ยมันเหลือรอดคนน้อยลงน้อยลงวะไอ้เหี้ย
บอก แปลว่าเราเล่นเก่งขึ้น
โอ้19,000
กดนี่ไงวะเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ป่ะป่ะ
เรียกไง